สตาร์ทไม่ติดนะครับ อาการเหมือน ไดสตาร์ทจะรูด สตาร์ทมีเสียงนะแต่เครื่องยนต์ไม่หมุน ตัวนี้เป็น โตโยต้า อัลติส นะฮะ เครื่องยนต์น่าจะเป็นรหัส สาม แซด แซด เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เดี๋ยวเราจะมา ลองดูว่ามัน ไดสตาร์ทหรือมอเตอร์สตาร์ทนะฮะ มันมันมีปัญหาอะไร อ่าอันนี้เราก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ เป็น มอเตอร์สตาร์ทนะฮะ หรือไดสตาร์ท ของ รถอัลติสนะฮะ อาการนะครับ อาการก็คืออ่าบิดสตาร์ทแล้ว อ่ามีเสียงดังแต่เครื่องยนต์ไม่หมุนนะฮะ ถ้าให้คาดเดาก็น่าจะเกิดจาก การลูดของเฟืองไดสตาร์ทนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ และก็อีกหนึ่งสาเหตุก็คือ เฟือง ทดรอบที่อยู่ภายในตัวของมอเตอร์สตาร์ท ซึ่งเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งมีโอกาสรูดได้ เดี๋ยวลงมารื้อดูกันนะฮะ ว่าว่ามันน่าจะเกิดจากสองสาเหตุนี้หรือเปล่า ไดสตาร์ทก็จะมีส่วนประกอบ สองส่วนหลักๆนะครับ ก็คือในส่วนของออโต้สตาร์ทก็คือตัวนี้ นะครับทำหน้าที่เป็น หน้า contact หรือสะพานไฟนะครับ เพื่อที่จะปล่อยกระแสไฟจาก จากแบตเตอรี่นะฮะไปยังตัวทุ่นหลัก นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทุ่นแล้วก็เป็นซองถ่านอยู่ด้านหลัง นะครับ ที่ทำหน้าที่หมุนเมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจ นะฮะ อันดับแรกเราก็ถอด ชุด ออโต้สตาร์ทนะครับ หรือขดลวดชุดดึงนะครับ โดยถอด ชุด ชุดสายไฟนะครับ ที่ต่อจากตัวออโต้สตาร์ทเข้าตัวทุ่นของไดสตาร์ทนะครับ ฮะเอาน็อตเบอร์สิบสองนะครับ ออกแล้วก็ค่อยๆงัดไอ้ชุดสายไฟออกมา แล้วก็ถอดชุด ออโต้สตาร์ทนะครับ เป็นเบอร์สิบสองตัว แล้วก็ดึงออโต้สตาร์ทถอยมาได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ก่อนถอด เสื้อนะครับ เสื้อของทุ่นมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ให้ใช้ไขควงแฉกนะครับ ถอดน็อตหรือสกรูยึดชุดแปลงถ่าน ซึ่งอยู่ด้านหลังของมอเตอร์สตาร์ทนะครับสองตัว อาจจะต้องเคาะหน่อยนะครับตัวนี้ ถ้าเราไปฝืนขัน เดี๋ยวไอตัวหัวสกรูมันจะ หลุดซะก่อนนะครับ เราเคาะให้มันคลายตัวนะครับ แล้วก็ถอด สกรูยึดซองถ่าน หลังจากนั้นก็ถอดน็อตยึด เสื้อนะครับของทุ่นมอเตอร์สตาร์ท เป็น น็อตยาวเบอร์แปดนะครับ แล้วก็เคาะนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงชุด เสื้อของมอเตอร์สตาร์ทออกมา นี่นะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดของ เอ่อ ทุ่นนะครับ ตัวที่ทำหน้าที่หมุน เพื่อขับให้เครื่องยนต์นะครับ หมุนตาม นะฮะ ตัวนี้ตัวทุ่น ส่วนตัวนี้ชุดอยู่ด้านหลังก็จะเป็นชุดของซองถ่าน อันนี้ในเมื่อเราถอดมาแล้วนะครับ ก็ควรจะ อ่าเช็คดูนะครับ ความยาวของซองถ่านนะครับ ว่ายังอยู่ในสภาพที่ เออมันใช้งานได้ไหมนะครับ นะครับ เท่าที่ดูก็เหลือน้อยแล้วนะครับ เหลือน้อยแล้ว นะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนไปด้วยเลยทีเดียว ซองถ่านก็จะมี สี่ สี่ก้อนนะครับนะฮะอยู่ในทิศสี่ สี่ทิศทางนะฮะ อันนี้ก็ควรเปลี่ยนไปด้วยเลยแล้วก็ล้างทำความสะอาด คราวนี้มาดูตัวปัญหานะครับตัวปัญหาของไดสตาร์ทที่ที่เวลาที่เราสตาร์ทแล้ว มีเสียงหมุนแต่เครื่องยนต์ไม่หมุนนะครับก็ไม่ทำให้ไม่สามารถสตาร์ทได้ ส่วนตัวนี้นะครับก็เกิดจาก เฟือง โรตารี่นะครับหรือเฟืองพลาสติกที่อยู่ รอบนอกเนี่ยนะครับ มันรูดนะครับมันรูด นะฮะ ตัวนี้เป็นเฟืองตรงนี้เป็นโลหะนะครับบางรุ่นก็เป็นทองเหลืองบางรุ่นก็เป็นเหล็กนะครับตรงนี้เราสามารถถอดมาได้เลย นะครับ อ่า นะครับชุดชุดกลไกเฟืองตรงนี้นะครับทำหน้าที่ ทดรอบนะครับแล้วก็เพิ่มกำลังในการในการหมุนนะครับเพราะเครื่องยนต์เนี่ยมันมีกำลังอัดที่สูงนะฮะถ้าใช้ ตัว ตัวตัวทุ่นนะครับไปขับโดยตรงก็อาจจะทำให้กำลังมันมันไม่พอนะครับก็เลยต้องมีชุดเฟืองโรตารี่ตัวนี้นะฮะเพื่อช่วยในการทดกำลังหรือเพิ่มกำลังในการขับให้เครื่องยนต์มันหมุนได้ นะครับ แต่ชิ้นส่วนที่เขาทำเนี่ยนะทำมาเป็นพลาสติกนะอาจจะเรื่องของเสียงนะครับป้องกันการ การเกิดเสียงดังเวลาที่เราสตาร์ทนะครับ แต่มันก็มีความแข็งแรงเพียงพอนะแต่ว่าเวลามันใช้ไปอายุนานๆมีอายุการใช้งานที่นาน บวกกับอุณหภูมิของเครื่องยนต์ที่มันสูงชิ้นส่วนมันก็สึกหรอก็เป็นเรื่องปกติ นะฮะสังเกตว่าฟันฟันตรงนี้จะไม่ไม่ไม่เหลือแล้วนะครับ เนี่ยฮะ นะครับเดี๋ยวเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับเฟือง โรตารี่ตัวนี้นะครับเฟือง แน่นนะครับต้องใช้แรงนิดหนึ่ง ตัวนี้มีแหวนรองด้วยนะครับ อืมนะครับตัวนี้ตัวเสื้อด้านหน้านะครับ ตัวนี้ตัวขากระดกนะครับ ขาเกี่ยวที่ทำหน้าที่คอยเขี่ยนะครับให้เกิดการสไลด์ของอ่าชุดเฟืองนะครับไปขบกับพวกไฟวีนให้เกิดการหมุนนะครับ แล้วก็มีอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่ที่ทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดก็คือชุดนี้นะครับ ชุดชุดชุดเฟืองนะครับมันเป็น เป็นเป็นเหมือนชุดเฟืองสเตอร์จักรยานนะครับเป็น อ่าหมุนได้ทางเดียว นะครับ ตัวนี้ก็ก็จะมีการคล้ายกันนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะมีอาการคล้ายกันก็คือหมุนนะครับ แต่ว่า ไดไดสตาร์ทหมุนแต่เฟืองไม่หมุนนะครับ มันก็ไม่สามารถขับให้เครื่องยนต์เนี่ยเกิดการหมุนได้นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสเสียเหมือนกัน แต่ในในของเคสอันนี้นะครับ เกิดจากตัวเฟืองโรตารี่หรือเฟืองพลาสติกตัวนี้นะครับ มันมันมันรูดนะครับ อ่าหลังจากเรารู้สาเหตุแล้วนะครับว่าว่าอะไรมันเสียหาย เราก็ทำการถอดนะครับ วิธีการถอด นะชุดเฟืองพลาสติกนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเราต้องทำการถอดชุด เฟืองด้านหน้านะครับ อ่าตรงนี้มันจะมีแหวนล็อกอยู่ด้านในนะฮะต้องตอกให้ ให้ชุดแหวนล็อกตัวนี้ถอยไปก่อนนะครับ ใช้ลูกบล็อกก็ได้นะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะมีแหวนล็อกนะฮะคราวนี้เราก็จะเห็นกิ๊บล็อกตัวนี้นะฮะ อ่าก็แคะออกเลย อืม อืมออกสักที นะฮะเราก็ดึงนะครับ ดึงเฟืองสตาร์ทนะครับรูดออกไปทางด้านหน้านะครับ อ่าก็จะมีแหวนล็อกตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ผมถอดออกไปแล้ว ก็ดึงแหวนรองออก นะแล้วก็ดึงชุดเฟือง ชุดแกนของ เฟืองสตาร์ทออกมานะครับ อ่าแล้วเราก็จะดึงเฟืองพลาสติกที่อยู่ด้านในออกมาได้ นี่ ชิ้นใหญ่นะครับ สรุปว่า ไม่มีอะไรนะครับ หาอะไรไม่ได้ ตัวนี้เป็นเฟืองตัวที่ที่เสียหายนะครับ ต้องเปลี่ยน อะไรใหม่ไม่น่าจะมีนะฮะหรือหาไม่ได้ อาจจะต้องเป็น ของของเก่านะครับ ของมือสอง เดี๋ยวต้องลองหาของมือสองดูนะครับ ถ้าของใครหาได้ก็เปลี่ยนเป็นของใหม่ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวทำอย่างอื่นก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวดูถ่านนะครับ ไอ้ถ่าน ทุ่นนะครับ มันเหลือค่อนข้างจะสั้นนะครับ อันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนเลย มันจะได้ไม่ ไม่ เสียหายซ้ำซ้อนนะครับ หลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียอีก เดี๋ยวพอถ่านหมดก็ต้องมารื้อกันใหม่อีกนะครับ แล้วก็ เช็คนะครับเช็ค เช็คความเสียหายของชิ้นส่วนแล้วก็อุปกรณ์นะครับ อันนี้ทุ่นนะครับก็ ก็เช็คไม่ยากนะครับแต่จริงๆแล้วอันนี้มันจุดที่เสียหายนะครับมันก็มันไม่ได้เกี่ยวกับกับตัวอุปกรณ์ชิ้นอื่นนะครับ คือไดสตาร์ทยังหมุนได้นะครับแต่เพียงแค่ว่าตัวเฟืองมันมันรูดมันเกิดความเสียหายแค่ตรงนี้นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเช็คก็ได้แต่ถ้าเกิด อยากจะเช็คเพื่อความชัวร์ก็ได้นะครับ อย่างทุ่นก็มีวิธีการตรวจเช็คนะครับอ่าอันนี้เป็นทุ่นทุ่นทุ่นเขาเรียกอะไรอะทุ่น armature นะครับ หรือหรือช่าง ทั่วไปก็เรียกว่าทุ่นนั่นแหละฮะ ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นส่วนของซี่ commutator หรือหัวคอมนะครับที่เราเรียกกัน อาการเสีย อันนี้แต่อันนี้ไม่เสียนะอันนี้ไม่เสียแต่อาการเสียทั่วไปก็ จะ เกิดการช็อตนะครับลงกาวของของตัวตัวทุ่น armature นะครับวิธีการใช้ก็อาจจะใช้มิเตอร์นะครับ มิเตอร์วัดค่าความต้านทานหรือค่าความต่อเนื่องนะครับ อันนี้บอกคร่าวๆนะพอเป็นแนวทางเผื่อจะ เอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับก็ใช้มิเตอร์ปรับค่าวัดค่าความต้านทานหรือวัด วัดตืดก็ได้นะครับฟังเสียง ว่ามันมีการรั่ว รั่วของ ขดลวด ทุ่นนะครับลงลงตัวเสื้อมันหรือเปล่านะครับวิธีการก็คือใช้มิเตอร์นะฮะอันนี้ปรับมาที่ย่านคัดวัดวัดค่าความต้านทานนะครับ อันนี้เป็นมิเตอร์ดิจิตอลก็จะจะง่ายหน่อยนะครับมันจะมี เสียงบอกนะครับในกรณีที่มันรั่วลงกาวหรือว่าชิ้นส่วนมันต่อถึงกันนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับก็ ใช้สาย ลบนะครับจับที่ตัวเสื้อของทุ่นนะครับ แล้วก็ใช้ สายบวกหรือเส้นสีแดงนะครับจี้ไปยัง อันนี้เดี๋ยวลอง test ดูก่อนนะครับว่าว่ามิเตอร์มันทำงานได้ปกติไหม อย่างนี้นะฮะถ้าเกิดมีการรั่วหรือมีการ ต่อถึงกันนะครับของขดลวดกับตัวตัวเสื้อของทุ่นนะครับก็จะเกิดเสียงอย่างนี้นะครับถ้าอย่างเงี้ยคือใช้ไม่ได้เสีย นะครับแล้วเราก็เอาสายมิเตอร์ที่เป็นสีแดงนะครับมาเคลียร์นะครับที่ซี่ commutator นะครับหรือซี่ของหัวคอมนะฮะ ทุกซี่นะครับทุกซี่หรือจะใช้วิธีการรูดเอาก็ได้รูดอย่างนี้นะฮะ นี่ครับอ่าถ้าเกิดมันร้องปื๊ดมาก็เรียบร้อย ใช้ไม่ได้ หลุดอีก ค่อนข้างลื่น อ่ะตรงนี้ตรงนี้มันลื่นนะ อันนี้นะครับ รูดอย่างนี้นะฮะ รูด อ่า เป็นการเช็คนะครับ ว่ามันมีรั่วลงกาวของโครงลงลงตัวถังของทุ่นหรือเปล่านะครับ อ่า อันนี้ผมจี้ที่ตัวทุ่นนะครับ อย่างเงี้ย ตัวทุ่นกับตัวเนี้ย มันต่อถึงกัน มันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ มันก็จะ จะ จะ จะมีเสียงมิเตอร์ร้องเตือนขึ้นมานะแต่ตรงนี้จะต้องไม่มีเสียงนะ ถ้ามีเสียงคือเสียนะครับ ช็อต อืม แต่อันเนี้ยก็คือ คือ อ่า แนะนำให้เป็น อ่า วิธีการนะครับ แต่อันนี้มัน มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวทุ่นนะครับ แค่นี้นะครับผม ส่วนอันนี้รออะไรนะครับ เดี๋ยวได้อะไรแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูวิธีการประกอบกัน ส่วนอะไรที่มีอยู่นี้ก็ถ่านนะครับ ซองถ่าน ทำการเปลี่ยนซองถ่านนะครับ อ่า อันดับถ่านมันจะมีทั้งหมดสี่ก้อนนะครับ จะอยู่ในทิศทาง ทิศทางตรงกันข้ามนะครับ อ่า เบื้องต้นก็ต้องแกะตัวซองถ่านออกมาจากตัวถ่านก่อนนะครับ ใช้ ครีมนะครับ หนีบสปริงนะฮะ ตัวนี้นะ ค่อนข้างเล็กหน่อยนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ดันถ่านออกมา อย่างนี้นะครับ ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกัน อืม แต่ก่อนถอดอาจจะมาร์กตำแหน่งไว้ ไว้ ไว้นิดนึงก็ได้นะครับ เวลาประกอบจะ อ่า มันจะได้ไม่ ไม่ ไม่ผิดตำแหน่งนะครับ นะฮะ ดูจากสายที่ต่อไปยัง อ่า อะไรอะ ออโต้สตาร์ทนะครับ อยู่มุมนี้นะครับ เราอาจจะ mark ตัวแผงของซองถ่านไว้นะครับ อ่า ให้มันหันไปในทิศทางนี้เวลาประกอบมันจะได้ จะได้ไม่ผิดตำแหน่งนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมีสกรูยึด อ่า ซองถ่านอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราประกอบกลับด้านหรือผิดตำแหน่ง ก็จะยึดน็อตไอ้สกรูยึดซองถ่านไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ mark ไว้แล้วกันนะครับ อ่า ใช้ปากกาเคมีนะฮะ mark อ่า ให้มันหันไปในทิศทางนี้นะครับ อืม อย่างนี้ก็ได้นะครับ จะได้ไม่ลืม อ่า แล้วก็ถอดอีกสามตัวนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่นี่นะฮะ อืม ปึ๊บ เราก็ดันตัวถ่านออกมา อันก้อนนี้อาจจะยังเหลือเยอะนะครับ แต่ก็เปลี่ยนนะ เพราะว่าทำไปแล้วมันจะได้ใช้ได้ยาวๆ ปึ๊บ ถอดไปสองละ ไปอันที่สาม อืม ตัวถ่านนะครับ อ่า มันจะแบ่งเป็นสองชุดนะ ชุดที่อยู่กับตัว ตัวเสื้อไดสตาร์ทนะครับ หรือเขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวนี้ stator นะครับ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> แต่มันอยู่ที่ตัวเสื้อนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อยู่ที่แผง แผงซองถ่านนะ ตัวนี้ที่ตัวเสื้อเราถอดไปแล้ว มันก็จะเหลือที่แผงซองถ่าน ก็ทำเหมือนกันนะครับผม ต้องใช้ครีมปากที่มันค่อนข้างจะเล็กๆหน่อย ของผมใช้ครีม ครีมถ่างแหวนนะครับ ครีมหุบแหวน ใช้แทนได้เหมือนกัน นี้นะครับ ก็แยกออกเป็นสองชิ้น คราวนี้ก็ทำการตัดนะครับ ตัดออกไปเลยนะ ตัวนี้จะจากมาของเดิมๆเนี่ยมาเขาใช้วิธีการย้ำมานะครับ เราก็ต้องใช้วิธีการตัดออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็บักกี้ใหม่นะ ใช้กรรไกรหามุมตัดที่เหลือพื้นที่ให้เราบักกี้ด้วยนะฮะ อาจจะตัดแค่ตรงนี้นะครับ อืม อย่างนี้นะครับ ตัดออกไปเลย แต่อย่าตัดให้กุ้นจน จนเราไม่มีพื้นที่ในการต่อของถ่านอันใหม่นะครับ ที่ตัวเสื้อไดสตาร์ทตัดแล้วนะครับ สังเกตที่ตัว ที่ตัวเสื้อไดสตาร์ทจะเหลือถ่านความยาวถ่านค่อนข้างน้อยนะครับ นะครับ แต่ที่ตัวแผงยังเหลือมีความยาวเยอะอยู่นะฮะ แต่เปลี่ยนหมดนะครับ เปลี่ยนหมด เนี่ยนะฮะ ความยาวมันจะต่างกันนะ เดี๋ยวเปรียบเทียบของใหม่ก็ได้ครับ เปรียบเทียบของใหม่ เนี่ย อันนี้สองถ่านนะครับ นี่ของใหม่มันจะมีขนาดที่ยาวกว่าเยอะนะครับ ยาวกว่าเยอะ นี่นะ นี่ยาวกว่าเป็นเกือบครึ่งเซนนะ สี่มิลห้ามิลได้ ถือว่าเยอะนะครับ ส่วนที่ซองนะครับ ใช้วิธีการย้ำมาเหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมจะลอง ลอง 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 ลองแงะดูนะ ถ้ามันออกก็ใช้วิธีการแงะออกไม่ต้องตัด มันจะได้หนีบของใหม่เข้าไปได้นะครับ อืม นี่นะครับ ออกมาแล้วจะอ้าวนี่นะอืม อืม แล้ว เอาออกแค่มีแค่พอมีพื้นที่ที่จะใส่อันใหม่เข้าไปได้นะครับ ออกไม่หมดไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้วิธีการแบกกี นะครับ ให้มันแน่นหนาขึ้น โอเค ก็ดัดแต่งขาให้มันตรงนะครับ มันจะได้ ง่ายนะครับกับการทำงาน อันนี้นะครับ ก็เราก็หยอดตะกั่วนะครับ หยอดตะกั่ว เราต้องใช้หัวแรงนะครับ จี้ไปที่ชิ้นงานที่เราจะบัดกรีนะครับ อ่า ให้ ให้ ให้ร้อนนะครับ แล้วค่อยหยอดตะกั่ว มันจะได้ง่าย นี่นะครับ แล้วค่อยหยอดตะกั่วนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เอาแค่ แค่พอมันเกาะติด นะครับ อ่า แล้วในฝั่งของ ของขดลวดก็ ก็เหมือนกันนะฮะ ต้อง หยอดตะกั่วไว้ก่อน อย่างนี้นะฮะ จี้ชิ้นงานให้มันร้อน รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าหัวแรงเล็กอาจจะรอนานหน่อยนะ อันนี้หัวแรงมันใหญ่ก็ง่าย อ่า ดูท่านะครับ ให้มันสามารถยัดก้อนถ่านเข้าไปในซองถ่านนี้ได้ แปะไว้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป อืม ร้อย อ่า อันนี้ฝั่งของซองถ่านเรียบร้อยนะครับ ก็ลองเช็คดูว่า เอ้ย มันแน่นหนาไหมอะไรเงี้ยครับ ค่อนข้างแน่นนะ โอเค ต่อไปก็เป็นฝั่งของ ตัวเสื้อนะครับ อ่า อันนี้ถ้ามัน ถ้ามันสกปรกนะ ต้องสามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ ล้างด้วยน้ำมันก๊าซนะครับ หรือน้ำยาล้าง ล้างคราบน้ำมัน ล้างเครื่องอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ขูดให้มันเห็นเนื้อของทองแดง จะได้บัดกรีติดง่ายๆ นะครับ หลังจากนั้นก็เอาก้อนถ่านนะครับ ยัดเข้าไปใน ซอง ถ่าน อ่า ก็ทำเหมือนเดิมนะ เหมือนตอนถอดใช้ครีมแล้วก็บิดตัว ขดลวดสปริง นะครับ ให้มันออกมาก่อน แล้วก็ยัดก้อนถ่านเข้าไป นี้นะฮะ แล้วก็ลองตรวจเช็คนะครับว่าก้อนถ่านสามารถเคลื่อนตัวได้ไหมนะฮะ นี่นะครับ มันต้องยื่นออกไป นะครับ แล้วเราก็ลอง ลองกดดูนะครับ เพื่อเป็นการเช็คเอาแรงนะ นะว่ามันสามารถดีดตัวได้ไหมนะครับ เมื่อเวลาที่ ถ่านมัน หดสั้นลงนะครับ มันก็จะได้ขยับเคลื่อนตัวไปกด ตัวทุ่นอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ฮะมันสามารถดีดตัวได้นะครับ ต้องดีดตัวได้อย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ได้อยู่ แล้วก็ดัดขานะครับ ส่วนนี้ให้มันให้มัน โค้งหลบไปด้านในนิดนึงนะครับ เวลาเราประกอบนะครับ มันจะได้ไม่ไปโดนไปโดนเสื้อนะครับของ มอเตอร์สตาร์ทนะครับ เราดัดขาให้มัน งุ้มเข้าในไปนิดนึงนะครับ กันมันช็อตนะฮะอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาไปประกอบนะครับ เข้ากับตัว เสื้อ ของมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ก็ทำเหมือนกัน ก็ให้เราดูที่เรา mark ไว้นะครับ เมื่อกี้เรา mark ไว้เป็นสีชมพูตรงนี้ฮะ ต้องอยู่ฝั่งเดียวกัน อยู่ฝั่งนี้ แสดงว่าซองถังก็ต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ อืมนะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะฮะ